Two, three, four, uno, dos, tres, cuatro. One, two, three, four. Get, get your hands up. Get, get your hands.
เป็นโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งอะโสดผัวทิ้งเป็นผู้หญิงที่ผ่านมือชายผ่านมือชายผ่านมือชายหนูเคยโดนพวกเขาทำร้ายโดนทำร้ายโดนทำร้ายย่ำยีหัวใจจนปีปนน่ะเป็น
I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's
รถหน่วยบริการการซี่เคลื่อนที่ได้เดินทางมาถึงหน้าบ้านของท่านแล้ว ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาโบกมือดักฝักมือเรียกรถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงรับซี่เสริมดวงซี่แก้กรรมซี่ต่อดวงชะตาชีวิตซี่ซะซี่สายสีบ่มีความหมาย
Allez, Caches.
Okay, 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 okay. Ooh, this out, ooh, ass is out, ooh, ooh, hit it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 . Ooh, this out, ooh, ass is out, ooh, ooh.
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใคร กลัวก็จะคิดไปไกล
เธออย่ามางิงงุงงิงงุงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟริงฟุ้งฟริงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงุงงิงงุงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟริงฟุ้งฟริงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
Bitch, I got it out the muscle. You wanna fight on tussle? Uh, I'm talking about mm, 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 mm.
Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. Oh, tonight, you know my hips don't.
ถ้าหากคุณได้เป็นตัวแทนของสาวไทยไปประกวด Miss Universe คุณจะแนะนำผลไม้ไทยสองชนิด ผลไม้ไทยสองชนิดให้ผู้เข้าประกวดท่านอื่นๆ จากชาติอื่นๆ คุณจะแนะนำอะไร เพราะอะไรสองชนิดของผลไม้ไทย นึกออกไหมครับ นึกออกนะครับ เชิญ
ไพลินชอบกินสับปะรดนะคะ แล้วก็ชอบกินกล้วยด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่ที่เมืองนอกนะคะ เขาแค่มีกล้วยชนิดเดียวค่ะ แต่ว่าตอนได้โอกาสกลับเมืองไทย เขามีหลายแบบอะค่ะ แล้วก็ตอน <laughs> ขอโทษนะคะ ชอบกินกล้วยเพราะว่าดีให้สุขภาพอะค่ะ แล้วก็ อุ๊ย
อ่ะใจเย็นก่อน ดีต่อสุขภาพครับ กล้วยกับสับปะรด
ใช่ค่ะ อืม อุ้ย
Bebas bayar. Aku lagi cari mama-mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na.